เคยมีปัญหาผ้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าอับชื้นไหม หรือว่าในรถยนต์หรือว่าในห้องนอนต่างๆเนี่ย วันนี้ผมไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเขาขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาแค่ สามสิบ บาท นั่นก็คือเจ้า hygiene ตัวนี้ครับผมมา hygiene ตัวนี้ฮะหนึ่งซองครับราคา สามสิบ บาท ไอ้นั่นก็ยังไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่หรอก ไอ้เจ้า hygiene ตัวนี้นะฮะก็เป็นถุงหอมเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สามสิบ บาทของเขาเนี่ยมันสามารถจะใช้ได้ถึง สอง เดือนด้วยกันเลยครับผมเอาเฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะ ขายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วๆไปครับเขาก็แนะนำให้เอาไอ้เจ้าถุงหอมตัวเนี้ยของ hygiene ตรงเนี้ยนะครับผมเอาใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าครับแล้วก็ผมดีผมมีปัญหาว่าเอ้ยมันเริ่มมีความชื้นนะผ้ามันอับมาหรือว่าตัวในรถมันอับมันทำยังไงดีเอาลองมาฉีกดูด้วยกันเลย ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช้ยังไงหน้าตามันเป็นยังไงอืมพอหยิบออกมานะมันหอมจริงๆอ่ะหอมเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยอ่ะพอหยิบออกมาอ้าวเฮ้ยทำไมมีโบอันนึงเอาหยิบออกมาปั๊บนะฮะนี่ฮะเป็นถุงหอมเหมือนที่ขายทั่วไปอะล่ะที่เห็นเป็นถุงหอมข้างในก็เป็นเม็ดเม็ดเม็ดข้างในนะครับแต่หอมมากเลยบอกเลยนะ ตรงนี้มันหอมมากเลยแล้วก็มีโบมาให้อันหนึ่งซึ่งโบอันนี้เอาไว้ทำไมวะนะครับในคู่มือก็ไม่ได้บอกไว้เขาก็ มีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรปะไม่มีอ่ะไม่เห็นมีที่ห้อยอะไรเลยอ่ะมันก็เป็นถุงแบบนี้ไงแล้วก็มีโบให้อันหนึ่งโบเอาไว้ทำไม ใครบอกหน่อยเอาไว้ทำไมโบ เอาหรือว่าเป็นเชือกให้มัดอ๋อนี่ไงเขามีร่องตรงนี้ฮะมีร่องตรงนี้นี่สรุปว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเอาไว้ดึงใช่ไหมเอามาดูซิเออจริงเว้ยใช่จริงๆด้วยเป็นเชือกเส้นหนึ่งครับผมคิดว่าแถมโบแถมมาทำไมโบโอ้สรุปว่าเอาไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเชือกครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องนี้ฮะมันจะมีช่องอยู่ฮะเขาทำมาค่อนข้างจะแคบเลยฟิตน่าดูเลยครับใหม่อยู่ยังไม่เคยมีอะไรทะลุทะลวงครับผมอ้าวป๊าบขึ้นมานะฮะนี่เพราะนั้นเราได้ถุงและถุงนี้ครับผมจากนั้นตรงนี้เราก็ไปมัดเลยนะมัดจะเอามัดห้อยกับเสาจะเอามัดห้อยกับเสาหมายถึงว่าเสาไอตัวอุ้ยไอตัวที่เป็นที่เราห้อยผ้านั่นนะครับผมหรือจะมัดไว้ในรถเราผมก็ว่าไม่ไม่ไม่แปลกนะแล้วโอเคนะแล้วสามสิบบาทเนี่ยใส่ได้ใช้ได้สองเดือนในตู้เสื้อผ้าเนี่ยเฮ้ยมันคุ้มนะหรือว่าใส่ไว้ในรถยนต์เนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคมากๆเลยเพราะปกติเราซื้อน้ำหอมเนี่ยมันจะร้อยกว่าสองร้อย สามร้อยทั้งนั้นเลยนะแต่ถ้าเราใช้ถุงหอมของ hygiene เนี่ยสามสิบบาทเนี่ยนะครับผมเอาไปห้อยไว้ตามกระจกแทนพวงมาลงพวงมาลัยเนี่ยผมว่ามันโอเคนะแบบนี้แถมให้เรียบร้อยฮะใครชอบใจกดสั่งซื้อเลยครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะมันหอมมากๆเลยนะเอาใส่ตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวจะใส่ตู้เสื้อผ้าอันนึงใส่รถอันนึงรับรองว่าหอมชื่นใจกันไปสองเดือนเลยครับ